สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยจะมารีวิวที่นอนเป่าลมอัตโนมัตินะคะเพิ่งไปช็อปมาเลย เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปเที่ยวที่งานนะเน็กที่เขาใหญ่กันนะคะจะมาลอง test ที่สนามหญ้าหมู่บ้านเรานี่แหละว่ากางออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ไปด้วย
นี่ปุ้ยซื้อมาจากแอปส้มนะคะ ตัวนี้น้ำหนัก เจ็ด โลขนาด หก ฟุตนะคะ เดี๋ยวจะมาลองกางกันดูแบบโหค่อนข้างที่จะหนักเลยเนี่ย เราจะมา unbox ไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนนะคะปุ้ยก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าข้างในเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ นี่มีอะไรบ้าง อันนี้ชาร์จแบตมาละเมื่อคืนใช่ไหม ว้าว สีสวยมาก
เอานี้ แล้วอันนี้ไม่เป่าลม เนี่ยเสียไปแล้วเนี่ย ไปไหน มานี่แล้ว
แป๊บนึง ในเซ็ตก็จะมีหมอนมาให้สองใบนะคะ ชุดนี้คือชอบสีมาก สีแบบออกเบจๆเนี่ย แล้วก็ซื้อมาประมาณ พันห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ก็แล้วแต่ว่ามีโค้ดมีคูปองอะไรหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างที่เขามีมาให้ก็คือตัวนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นที่สำหรับเป่าลมนะ มีก็คือสามปุ่มด้วยกัน ก็คืออันนี้เป่าลมเข้า อันนี้ปุ่มปิด อันนี้เอาลมออก นี่
ขนาดเท่าไหร่
สี่พัน แอมป์ เดี๋ยวเราจะมาลองเป่าหมอนกันดูนะคะว่ามันจะเข้าไปไหม ด้านนี้ก็เป็นบริเวณที่เขาเปิด เราจะต้องเปิดเอาอันนี้ใส่เข้าไป ถ้าเกิดจะปิดก็ปิดอย่างนี้ แต่เราไม่ปิดเพราะเราต้องการจะกด เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับเวลากันนะคะว่าใช้กี่นาทีในการเป่าลมให้เต็มอันนี้ กดเลยนะ นี่นะ ปึ๊บ เริ่ม อันนี้ก็คือเต็มละ กดตรงนี้ เป็นเวลาประมาณ สาม นาทีนะคะ กว่าแบบว่าที่นอนนี้จะเต็มพอดีเลย แต่ว่าก็ถือว่าเร็วนะสำหรับที่ปั๊มลมตัวนี้ มีคนมาเล่นแล้วเนี่ย <laughs> มีเล่นใหม่ดิ ก็แนะนำนะคะ เวลาเราไปกางเต็นท์ที่ไหนเนี่ยก็รีบเป่าลมอันนี้ไปก่อนเลยนะ เพราะว่าเสียงพัดลมค่อนข้างจะเสียงดังเลยเหมือนกันนะ ก็คือจะได้ไม่รบกวนเผื่อแบบบางคนไปเป่าตอนกลางคืนเนี้ย เดี๋ยวบางคนหลับแล้วเดี๋ยวโดนด่า <laughs> ก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่ก็คือมีเสียงแหละ เออ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมปิดตรงนี้ อย่าลืมปิดตรงนี้ เมื่อกี้เกือบลืมนี่ ปิดตรงนี้ด้วย เพราะว่าไม่งั้นลมจะออกหมดนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นผ้าฟอกกิ้งนะคะ หนานุ่มสบายแล้วก็กันน้ำได้ดีด้วย เหมาะกับการไปกางเต็นท์สุดๆเลยแบบในเวลาหน้าฝนอะไรแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลอะเลย
มีแล้วนะ
อันนี้ก็คือผู้ซื้อขนาด หก ฟุตมานะคะ ก็คือเป็นขนาด สองร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะคะ ส่วนตรงเนี้ยความหนาเขาก็คือ สี่สิบ เซนค่ะ อืม สามคนได้เลยนะเนี่ยเด็ก
ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้
<laughs> อาทิชอบไหมคะ นอนได้สี่คน ชุดนี้ก็จะมาพร้อมหมอนสองใบนะคะ แล้วก็เป็นแบบรังผึ้งทั้งสองด้านเลย
แล้วก็มีตุ๊กตา
นอนไปแล้วแบบ support คอดีมากๆ มีดูของยูริ support มาก
แล้วก็มีตุ๊กตาใหม่นะคะ
เออ ถ้ามีตุ๊กตาสักตัวก็จะดีมากเลย แล้วก็
ตุ๊กตาหนูเอง
ตัวนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลย
มีเสร็จแล้วบอกด้วยนะ
หืมนอนได้กี่คนอะ คนละร้อยโลก็นอนได้สี่คนเลยนะ ไหม มานอนเลย เออ ระวังตก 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 เดี๋ยวกระเด้ง สบายมาก นุ่มมาก เหมือนนอนอยู่บ้าน แล้วอยู่ใน แบบอะไรทุ่งทุ่งนาอะไรทุกอย่างเย็นน่ะ แล้วก็แบบว่า support หลังสรีระได้ดีมากๆเลยค่ะ ยูริ ป๊าป๊าถ่ายคลิปอยู่ <laughs>
งั้นหนูเล่นตรงนี้ก็ได้
นี่ข้างในก็จะมี มีแบบหลาย หลายขนาดมาให้ แล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จ อันนี้เราก็จะมาเอาลมออกประหนึ่งว่ากำลังจะกลับจากแคมปิ้ง อ่า ลมออกก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ เริ่ม ดูสิ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ที่นอนเป่าลมอันนี้นะคะ ราคาดีแถมคุณภาพดีมากๆ สีสวยต่างหากนะคะ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ก็สามารถกดได้เลย